วันนี้พามาดู ต้น ว่านรวยไม่เลิกด่างนะครับ หายากนะครับ อันนี้มันกลายเองนะครับ ไม่ใช่ด่างอยู่แล้ว ที่ได้ใบอ่อน สวยมากครับ ใครสนใจติดต่อ ต้นอ่อนได้นะครับ อันนี้แก่แล้วนะครับ มีอยู่2ต้น แต่เดี๋ยวจะแยกต้นอ่อนไปเพาะ สนใจติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่าง อันนี้คือต้นอ่อนที่แยกออกมาแล้วนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ใบมันเล็ก ใบมันจะเล็กกว่าพวกไอ้รวยไม่เลิกด่างที่เขาเล่นกัน อันนี้มันกลายมาจาก นี่ครับ กลายมาจากดั้งเดิมใบมันจะยาว ติดต่อได้ครับ